สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับช่อง KPGGZP นะครับทุกคนและวันนี้เราก็อยู่ในช่วง KP จะเล่นเกม และวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox กันครับทุกคนและ map ที่เราจะมาเล่นในวันนี้ก็คือ map
ก็คือ map Dandy's World นั่นเอง
ใช่ครับทุกคนแล้ววันนี้เนี่ยเราก็มีเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับทุกคนโอเคงั้นก็ ไปเริ่มเล่นกันเลยนะครับทุกคนไปเลย แมวหางกระดิ่ง
Let's go.
โอเคเราก็ ต้องเลือกตัวละครนะครับทุกคนเราก็จะเลือกตัวนี้แหละเพราะว่าตัวกล่องเนี่ยเราว่ามันไม่ค่อยดีอะ เราเลยจะเลือกตัวน้ำพุร้อน หัวเหมือนกันเลยอะ
ก็อาจจะเป็นแฝดก็ได้
ทุกคนเราเจอผีเสื้อโอ้โหโดนผีเสื้อไล่ ทุกคน มันมีอีเวนต์ด้วยนะ คืออะไรอะ ไข่เหรอ
ใช่
เอ้ยอีเวนต์เริ่มวันไหน
อีเวนต์เริ่มวันที่19
อ๋อวันที่19หมดวัน
โอ้ no
เฮ้ยอะไร โอแยมโร
อ้าหลบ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 
หลบหลังกล้อง
ปั่นเครื่องนั้นเลย
เฮ้ยเจอผีเสื้อ
ผีเสื้อ
ผีเสื้อผีเสื้ออะไร
อย่านะ เดี๋ยวรอให้
อ้าว ก็เราปั่นเครื่องเองแล้วกัน โอ้ยโดนแยมโรไล่
ช่างเป็นชีวิตที่อนาถ
แยมโรมา
หลบหลบ อืม
ว้า
โอ้ หนีหนีหนี
แยมโรแกอย่ามาทำฉันฉันจะฆ่าแก
หนีไปหนีไป
ฉันจะฆ่าแก
โอ้ผีเสื้อมันเดินกลับมา
ถึงตาพวกนายแล้ว ฉันต้องฆ่าพวกนาย
เอ็งหลบเอ็งหลบเอ็งหลบ
ฉันไม่ยอมตายหรอกนะ
โอเค
นี่ได้5 อัน อุ้ยวิ่งเร็วด้วยอ๋อไม่ใช่เครื่องเสร็จ ทุกคนเราเจอแต่แยมโร ทุกคน แยมโร นั่นโอเค มาเริ่มกันต่อในชั้นที่2นะครับทุกคน ป๊อปปี้
มันอยู่ตรงกลาง
อุ้ย
กลางแมป แต่มันเดินแยกกัน อีป๊อปปี้เดินมาหาทำไม เดินกลับไป
กด โอ้ยเยี่ยมโรละเยี่ยมโร อย่ามาโอ้โห เกือบเสียหัวใจเสียไปแล้ว
โอ้โหเมื่อกี้เลือดโรคอสโมตอดอะ stamina หมดพอดี
อ้าว เอาอะไร
โอ้โห เอาอันนี้ แป๊บนึงเดี๋ยวมา
เริ่มปั่นกันเลย
ตรงกลางสองเครื่องเดี๋ยวเราปั่นเอง
โอเค ไม่เห็นเครื่องข้างล่างอีกหนึ่ง หรือเปล่า
โอ้โหแยมโล
เฮ้ย กล่องไล่
นะ
โอ้ยกดไม่ติดอีกแล้ว โอ้ยแยมโลมา เสร็จละ
หืมข้างบนสองตัว
ค่อยๆโอ้ย
อีกล่องมันอยู่หน้าลิฟต์อะ ระวัง อันนี้จุกนะจุกวืด
ชุบ
ดูสิขายอะไร
มีอะไรให้
โอ้โห
บ้าง
ชุดสุขภาพ
นี่เราก็เอาอีกอันหนึ่งแล้วกัน อุ้ยชุดสุขภาพ
ซื้อเลยเองอะ กันตาย
ได้แบบเต็มแม็กเลยเหรอ
เดี๋ยว ค่อยใช้ค่อยใช้ ตัวที่สองคือคอนนี่ตัวผี
โอเคไปละ ได้เวลา ไปที่ลิฟต์
ฮีโร่
เราจะขึ้นไปชั้น5ด้วยกัน ทุกคน
มันอย่างมืดอะ
อันนี้ด่านที่เราไม่เคยเห็นนะแต่ว่าไฟมันดับพอดีอ่ะ
อาจจะไม่ได้รีวิวด่าน
หนึ่ง เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
โอเคแล้วเก็บนะ
โอเคลิฟต์เปิดได้เวลาเข้าลิฟต์ ต่อไปก็คือแดนจี้สินะ
ใช่แนว โอ้ยอันนี้
เฮ้ยเงินไม่พอ เอ๊ะเสียงอะไร
เงินพอแล้วกด
ไม่เอาแล้วกัน
แตรน่ะ
เราไม่เอา โอ้
อันนี้เออไฟดับอีกแล้วโอ้ยเกลียดอ่ะ
ปกติเราจะตายตอนชั้น3ชั้น4ชั้น5โอเคไปที่ลิฟต์กันเถอะ อุ๊ยไม่มีอุปสรรคเย้ หวังว่าชั้นต่อไปเนี่ย จะไฟไม่ดับนะ ว้าว
อย่าเลยนะ
อะ
โอ้ยดับอีกแล้ว
ทำไมเป็นคนแบบนี้อะแดนดี้ หรือเราไม่เลือก ที่ไม่ ไฟไม่ดับ
แต่มันก็ มันบอกว่าลดโอกาสเฉยๆอ่ะ
แดนดี้ ขอของดีๆหน่อยสิว้าวว้าวเอาเลย
อืม เปล่าเอา
ประตูจงเปิดออกภายใน3 2 1
เราว่าไฟดับ
เริ่ม ไม่ดับไม่ดับเฮ้ยเก่ง9 วิ
ไม่บอกเลยไม่ เรากำลังกินข้าวต้มอยู่
มาเร็วๆเร็วๆ3 2 1พอดีเลย
เราจะบอกว่าเรากำลังกินข้าวต้มอยู่
เราก็จะไปถึงชั้นที่10ไข่มา
ว้า โอ้ย อีไข่ อาเกียรติ ไข่จิ้มโชยุ
ปั่นต่อแม่รอแล้วนะ จะเสร็จแล้วทุกคน ครึ่งสุดท้ายภายใน3โอเค
หนึ่งกินข้าวต้มแบบ
โอ้โหข้าวต้มหน้าลิ ทุกคน
โอ้ย
แบบนี้จะไม่มืดอีกต่อไปเพราะว่าไฟไม่ดับนะ เรามาทัวร์ดีกว่า มีดอกบัวอยู่ตรงนี้นะเฮ้ยดอกไม้
ดอกไม้
สวยอยู่นะ แบบมีต้นไม้ตรงกลางเหมือนพิชาเลย เหมือนเวทีทุกคนดูดิ เฮ้ยแต่ว่าทำไมตรงนี้มันแปลกๆ ไปดีกว่า
โอ้ยไฟดับอีกแล้ว
ทุกคน เหมือนว่าไฟมันจะดับอีกแล้วนะ ทุกคนครับดูเหมือนว่าตอนนี้จะเหลือเราแค่เพียงคนเดียวเท่านั้น จะต้องสู้ไป ด้วยกันนะ
สู้ๆเด้อ
ทุกคนต้องดูเราให้จบ <laughs>
โอ้ยบังคับเกิน
น้ำกิน ทุกคน อยู่ข้างหน้าเราเราก็จะปั่นให้เสร็จ ฮ่าฮ่าฮ่า ยอมเลยทุกคนดีกว่าเอ้ยยอมเลยนะทุกคน เรายอมแพ้เราก็มาถึง17ชั้นนะทุกคนถือว่าเยอะอยู่นะใน EP นี้ ก็เยี่ยม
ใช่เยอะมาก
ปั่นไป48เครื่องอ่ะ โอเค โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมกับเพื่อนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งผมนะครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย